ผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วบริษัทเพชรมุกดานะคะ รถจอดอยู่ชานชาลาที่ห้านะคะ ขอเชิญที่รถได้เลยค่ะ
อ่าโอเค
ผู้โดยสารที่จะเดินทางกับ
อันนี้สีเขียวนี่คือไม่มีแอลกอฮอล์นะคะถ้าขึ้นแดงเนี่ยแสดงว่ามีแอลกอฮอล์เราต้องไป test กับเครื่องอ่านค่าอีกทีว่าแอลกอฮอล์เท่าไหร่แต่นี้เป็นตัว
บริษัทสมบัติทัวร์นะคะ รถจอดอยู่ที่ชานชาลาที่เก้านะคะ ขอเชิญที่รถเลยค่ะ
test เบื้องต้น
สมบัติทัวร์นะคะจอดอยู่ชานชาลาที่เก้าขอเชิญที่รถได้เลยค่ะ
ก็คือถ้าเขียวก็คือไม่มี ค่ะ เพราะว่าขนส่งนี้ระบบสาธารณะนี่รถโดยสารต้องแอลกอฮอล์เป็นศูนย์ต้องไม่มีเลยค่ะห้ามห้ามดื่ม โชว์นักข่าวเขาหน่อยว่าเป็นอะไรนะ นี่ของแจกของที่ระลึกค่ะ อ่าโอเค มันต้องใส่ถ่านก่อนอันนี้ถ่านอยู่ไหนเนี่ย อ๋อไม่ต้องชาร์จแบต คือรถกรุงเทพนะก็เตรียมรถเสริมหรือว่าอย่างรถรถสายด่วนนะคะที่ตัวผู้โดยสารเยอะเนี่ยในในเส้นทางที่มีผู้โดยสารปริมาณมากเนี่ยได้มีการเตรียมรถที่จะเสริมไว้เรียบร้อยแล้วคิดว่าในช่วงนี้น่าจะดันรถขึ้นมาแล้วก็เสริมได้อย่างเพียงพอยังไม่มีปัญหาค่ะ
ครับ ครับ จ
ก็ต้องดูเป็นระยะไปอะไรเงี้ยแต่วันที่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาผู้โดยสารตกค้างค่ะ
ครับสำหรับคนขับล่ะครับเรามีการตรวจวัดอะไรมั่งครับ
วันนี้เรามีการตรวจในเรื่องของแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็มีตรวจสารเสพติดค่ะลองมาดูได้
ครับ
จะได้คัดกรองให้ประชาชนที่ขึ้นรถผู้โดยสารจะได้มี
ความปลอดภัยเนาะ
ความมั่นใจอ่าความมั่นใจ
ครับครับ
อันนี้เป็นทางพี่ตำรวจแล้วมีทางพี่สาธารณสุขมาร่วมกันบูรณาการการตรวจ
อ่ารถทุกคันนี้เราต้องตรวจตรวจหมดทุกคันเลยไหมครับ
อันนี้เราจะใช้ณตอนนี้รถที่เข้ามาทุกคันเนี่ยเราตรวจหมดเลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นการสุ่มตรวจในบางช่วง
ครับ ครับ
นะคะ
ครับ
ก็ถ้าเป็นสารเสพติดเนี่ยสุ่มตรวจแต่ถ้าเป็นแอลกอฮอล์เนี่ยเราตรวจวัดผู้ขับรถทุกรายแอลกอฮอล์ต้องเป็นศูนย์
อ่าแล้วรวมกับรถรถสามศูนย์ด้วยหรือเปล่าครับที่
รถทุกคันที่เข้ามาเนี่ยเราตรวจรถแล้วก็ตรวจคนขับรถที่จะให้บริการผู้โดยสารทุกคันที่เข้ามาเนี่ยเราจะตรวจทุกคันทั้งรถแล้วก็ผู้ขับรถ
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ